ครับ สวัสดีครับ ความรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันและการเปลี่ยนแปลง ของโลกนะครับ แล้วก็เหตุสถานการณ์ในประเทศไทย มาตอนนี้เรามาถึงตอนที่3ตอนที่3เนี่ย <coughs> เราก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยโดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้ เนื่องจากว่า บางท่านที่สอบกพ.เนี่ย ก็ เน้นมาว่าให้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจการเมืองอะไรให้ เป็นที่เข้าใจสักเล็กน้อยไปด้วยนะครับ เพราะนั้นก็ ฝั่งทาง สอบบรรจุครูก็รับรู้ไปด้วยกันนะครับ ให้เรียนรู้ สถานการณ์ เหตุการณ์บ้านเมืองของเราด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดู นะครับใน เรื่องเกี่ยวกับ <coughs> สถานการณ์สังคมเศรษฐกิจไทยปี 2562 ก็คือ สรุป <coughs> ของปีที่แล้วนะครับ เพื่อที่จะ มาตั้งต้นในปีนี้ปี 63 นี่ ถ้าดูไปตาม สภาพแล้วเนี่ยผมว่ามันอาจจะต้องปรับ ยุทธศาสตร์ ปรับแผนพัฒนาประเทศในหลายด้านนะครับ เพราะนั้นในส่วนนี้เรามาดูว่าปีที่แล้วเราเป็นยังไง ปีนี้อาจจะมาต่อยอดใหม่นะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยหยุดโลกหยุดประเทศไป 3-4 เดือน รู้สึกจะ เรียกว่า เกียร์ว่างมันเยอะนะครับ ทีนี้ประเด็นสถานการณ์ทางสังคมเศรษฐกิจ ปี 2562 นะครับของประเทศไทย อันนี้เล่าฟังไปพอเข้าใจไปเรื่อยๆนะครับ ด้านคุณภาพคน ด้านคุณภาพคนเนี่ย ตามที่เราได้ ศึกษามานะครับ โดยข้อสรุปของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ย วิเคราะห์ไว้ว่าการจ้างงานลดลงเล็กน้อยในระหว่างที่มีการ วิเคราะห์นะครับ ก็ประมาณปลายปี 62 แล้วก็ต้นปี 63 ถึงเดือนกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยยังไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับ แต่ถ้าในปัจจุบันเนี่ยน่าจะ ว่างงานเนี่ยน่าจะมาก โดยเฉพาะช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยวิกฤตโควิดเนี่ย ก็หยุดงานกันน่าจะเป็นหลายล้านนะครับ เพราะนั้น น่าจะเกิน 50% ของคนวัยแรงงานที่ตกงานนะครับ <coughs> การจ้างงานก็ลดลงไปตามนั้นนะครับ ทีนี้หนี้สินครัวเรือน และการ เจ็บป่วยนะครับหนี้สินครัวเรือนเนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับยิ่งเพิ่มแล้วยิ่งมีปัญหาโควิดยิ่งเพิ่มเพราะนั้น หนี้สินครัวเรือนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับว่า ดินพอกหางหมูนะครับเมื่อ เศรษฐกิจขยับช้ารายได้น้อยมันก็ต้อง ว่าเรียกว่าหาเงินในอนาคตมาใช้ แล้วก็บางทีระบบธนาคารก็เน้นที่ดอกเบี้ยนะครับพอเน้นที่ดอกเบี้ยปุ๊บก็ ให้คนกู้ให้คนยืมง่ายนะครับ หนี้สินครัวเรือนนะครับถ้าหนี้สินภาครัฐ ก็ไม่ธรรมดาแล้วก็หนี้สินภาคเอกชนที่เป็นธุรกิจเนี่ย มากตอนนี้มากมากคือมากเกิน ถ้าพูดไปตาม วงการเมืองเนี่ยเขาบอกว่าก็เกิน limit แล้วนะครับคือเกิน limit คือประเทศไทยไม่เคยมีหนี้ ครัวเรือนหรือหนี้ประเทศเนี่ย มากขนาดนี้นะครับเกิน7ล้านล้านเรามีงบประมาณ ประมาณ3ล้านล้านบาทเนี่ย ทีนี้เรามีหนี้ ภาคหนี้ครัวเรือนหรือหนี้ภาครัฐเนี่ย7ล้านล้านเนี่ยมัน เกิน 100% นะครับเป็น200 300% 350% เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ดูว่า ข้างหน้าเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ การเจ็บป่วยก็ยังต้องเฝ้าระวังอันนี้ก็เป็นภาวะทางสังคมการเจ็บป่วย จริงๆก็ ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่มีโควิด เราก็อยู่ในประเทศที่มีความปลอดภัยนะครับคนเราอายุยืน มากขึ้น อายุยืน ไปเรื่อยๆนะครับหมายความว่าคนอายุ ต่ำๆถ้าไม่มีอะไรมาก่อนเนี่ย ชินคิวเลยก็คือ75ปีนี่อยู่สบายๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า คืออายุเฉลี่ยของคนไทยก็72 73อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยไปโดยไม่มีโควิดเนี่ย น่าจะถึง75ในเร็ววันทีนี้นะครับตอนนี้ข้อที่2ด้านความเป็นอยู่ นะครับด้านความเป็นอยู่เขาก็บอกว่าเนี่ยนะครับ พฤติกรรมการใช้จ่ายบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่เพิ่มขึ้นร้อยละ 4.6 แอลกอฮอล์เนี่ย 6.9 ขณะที่บุหรี่ร้อยละ 0.9 ก็คือ เป็นไปได้2อย่าง ดีใจก็ กินเหล้า หรือแอลกอฮอล์นะครับเสียใจก็แอลกอฮอล์ก็มีอยู่2อย่างนี่แหละ คือถ้ายังไงก็มีเงินซื้อก็ถือว่ายังอยู่ได้นะครับมีเงิน ซื้อบุหรี่ขณะที่ราคาแพงขึ้นกว่าเดิมเป็น เท่าตัว2เท่าตัวก็ยังมีเงินมีปัญญาซื้อก็แสดงว่า ก็พออยู่ได้แต่พฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยบางทีมันก็บั่นทอนสุขภาพนะครับก็ เป็นข้อมูลนะครับทีนี้ด้านความมั่นคงในชีวิต ครับพวกคดีอาญาคดียาเสพติดก็ลดลง การอ่านของคนไทยอันนี้เกี่ยวข้องกับครูนะครับ คนไทยอ่านและใช้เวลาอ่านเพิ่มขึ้นแต่เด็กวัยเรียนมีปัญหาอ่านไม่ออก นี่ขนาด เรียกว่าสพฐ.นะครับที่ดูแลเด็กจำนวนมากที่สุดเนี่ย หรือเด็กระดับพื้นฐานมากที่สุดเนี่ย บอกว่าอ่านออก 100% นะครับ อันนี้ก็ยังบอกว่าอ่านไม่ออกหมายความว่าอ่าน ออกแต่อาจจะอ่านยังไม่คล่องนะครับขาดทักษะการอ่านประชากร 13.7 ล้านคน หรือร้อยละ 21เนี่ยไม่อ่าน นะ ก็คืออ่านออกแล้วยังก็ไม่ชอบอ่านเพราะว่าการอ่านมันการ เปิด เรียกว่าเปิดวิสัยทัศน์การอ่านนะครับถ้าคนอ่านคนชอบอ่านแล้วก็จะอ่านคล่องอ่านคล่องแล้วก็จะ เรียกว่า เป็นคนติดนิสัยการอ่านเมื่อติดนิสัยการอ่านเนี่ยก็จะ เพิ่มพูนความรู้ไปได้ด้วยนะครับอันนี้ประเด็นการอ่าน แล้วอีกต่อมาเนี่ยนะครับเด็กอายุต่ำกว่า6ปีก็คือเด็กเล็กหรือเด็กปฐมวัยเนี่ย 1.1 ล้านคนนะครับ ในกรณีของครูนะเทียบเฉลี่ยนะครับ ช่วงอายุ เดี๋ยวนี้เรามีคนอยู่ประมาณ 75-76 ล้านคน ช่วงอายุ ปีละ ล้าน เอ็ดล้านสองเนี่ยนะครับทุกช่วงอายุไล่ไปเลยคนไทยก็จะมีเท่านั้นเรียนถึงป.12 ก็คือป.12 หรือม.6 เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ 11-12 ล้านคนประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น เขาบอกว่าเด็กอายุต่ำกว่า 6 ปีก็คือเด็กปฐมวัย เด็กอนุบาลก็คือเด็ก แรกเกิดจนถึง 6 ปีเนี่ยนะครับ 1.1 ล้านคน หรือประมาณร้อยละ 24 ไม่ได้อ่าน เพราะถูกมองว่าเด็กเกินไป อันนี้ ข้อมูลอาจจะ เรียกว่าใส่ไข่หน่อยนึง คือหลายที่เขาไปนั่นแล้วนะครับเขาสอนเด็กปฐมวัยเด็กอ่านภาษาอังกฤษ2-3 ภาษาแล้ว แต่ก็ถ้าเป็นบ้านนอกไม่แน่แต่ว่าคือหนึ่ง ที่ไม่ให้อ่านอาจจะไม่มีสื่อเครื่องมือหรือ หนังสืออ่านสำหรับเด็กนะครับอ่านเด็กหนังสือที่ไม่เหมาะสมก็ได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับมันไม่ได้พัฒนา ทีนี้ 1.45 แสนคนเด็กไม่อ่านหนังสือ แต่อ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็คือ จับมือถือมาก็ดูนั่นดูนี่นะครับไม่ได้อ่านหนังสือก็ดูรูปดูการ์ตูนดูอะไรไปเพราะนั้น ประเด็นนี้ก็เป็นข้อมูลสำหรับครูนะครับ เด็กวัยเรียนอายุ6ถึง14 ปีประมาณ 5.1 แสนคนหรือร้อยละ 7.3 นี่ยังมีปัญหาอ่านไม่ออกและอ่านไม่คล่อง แล้วก็ขาดทักษะการอ่าน นะครับก็ เรียกว่า เป็นพื้นฐานเพราะนั้น 3R 8C ก็ต้องมาเกี่ยวข้องกับ ความ เรียกว่านิสัยรักการอ่านของเด็กเนี่ยต้องมาสร้างมาพัฒนา เรื่องการอ่านแล้วก็จะส่งเสริมการอ่านได้ยังไงทำให้เด็ก ชอบอ่านนะครับอ่านหนังสือเรียนอ่านอะไรไปซะก่อนค่อยไปอ่าน วิชาการก็ได้นะครับทีนี้ประเด็นข้อ5เนี่ยนะครับอันนี้สำคัญรองลงมาจากการอ่าน เขาบอกว่าการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น กับโอกาสทางการศึกษาเขาบอกว่าวัยรุ่นตั้งครรภ์50% 51% เป็นนักเรียนและนักศึกษา กลายเป็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศ ที่เด็ก ตั้งครรภ์ในวัยเรียนสูงสุดอันดับหนึ่ง ผมว่าใกล้จะเป็นของโลกแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าของเอเชียเนี่ยเราชนะแน่นอนไปแล้วล่ะ นะครับ ก็แปลกเหมือนกันเพราะว่าเท่าที่ดู ก็กระแสข่าวมันก็เป็นแค่เล็กๆน้อยๆนะแต่ว่า ในสถิติเนี่ยนะครับออกมาเนี่ย 51% อยู่เป็นวัยเรียนวัยนักศึกษา ก็น่าสนใจนะครับ คือตั้งเมื่อ ตั้งครรภ์แล้วเนี่ย 37.4% หยุดเรียนลาออก 19.9% พัก เรียนชั่วคราวนะ เป็นปัญหานะครับ หลังคลอดอยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่ไปเรียนนะ กลับไปเรียนแค่ 16.9 นะครับ 16.9 ก็เรียนนอกระบบ เพราะงั้นเด็กไทยก็มีปัญหาเรื่องตั้งครรภ์ในวัยเรียนนะครับตั้งครรภ์ในวัยรุ่น แม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรพวกนี้ก็เกิดจากสภาพปัญหาเดียวกันนี้นะครับ ข้อมูลต่อไปข้อ6นะครับประเทศไทยได้รับการจัดอันดับแก้ไขปัญหา tier 2เป็น tier เป็นปีที่2ติดต่อกัน tier 2คือประเทศที่พยายาม อยากเห็น พยายามอยากเห็นได้ชัดแล้วเราก็จะขึ้นมาที่ เดี๋ยวนี้เนี่ย 2.5 นะครับก็คือดีขึ้นมาอีกหน่อย ส่วนไซเตสก็ได้รับการดูแลไปแล้วนะครับเดี๋ยวเอกสารก็จะถึงตัวนั้น ประเทศไทยมีการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนทางถนนสูงเป็นอันดับหนึ่งของ อาเซียนที่ 9 ของโลก อันนี้คือสภาพสังคมไทยนะครับทีนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยเนี่ย การเติบโตทางเศรษฐกิจทำให้ป่าเสียหายเนี่ยเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็กำลังประสบปัญหาเรื่องอากาศอย่างที่มีข่าว ไฟไหม้ที่ป่าปุ๊บเนี่ยไปดูที่กรุงเทพก็มีฝุ่นละออง นะครับทาง ระยองชลบุรีอะไรพวกนี้ก็โรงงานเยอะนะครับมันอุ้มน้ำทะเลทำให้ ระบบการ จัดการอากาศอย่างอันนี้เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นปัญหาแหละนะครับถือว่าเป็น หนึ่งประสบปัญหาเรื่องอากาศการลดลงของประชากรสัตว์ป่าการทำลายป่าการชะล้างพังทลาย ก็มีอยู่ประจำนะครับ ปัญหาขยะ ก็สำคัญนะครับ ค่าใช้จ่ายเดือ ต้านมลพิษ ก็ มีน้อย อันนี้นะครับ ทีนี้ ข้อมูลนะครับในแผนพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ย เรื่อง เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับกำลังเสื่อมโทรมกลายเป็นจุดอ่อนในการ รักษาพื้นฐานของการผลิตครับคือการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน มีการใช้ต้นต่อทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมากเพื่อพัฒนา เป็นปัญหาของ เรียกว่า มลพิษทางอากาศนะครับเป็นประเด็นสำคัญอีกตัวหนึ่ง ทีนี้การเปลี่ยนแปลงอากาศเช่น อุณหภูมิโลกร้อนอะไรเนี่ยนะครับประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบ อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับภาพรถติดในกรุงเทพภาพ ฝุ่นละอองหรือภาพไฟไหม้ ป่าเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นก็สถานการณ์ทางสิ่งแวดล้อม ทีนี้มาดูสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ในปี 61-62 นะครับจริงๆก็ มีการไหลลื่นมาบ้างนะครับแต่ก็ ถ้าพูดไปตามสภาพ ก็อาจจะ ไม่น่าจะเป็นขณะนี้นะครับคือไม่น่า คือน่าจะพัฒนามากกว่าที่เป็นมาเนื่องจาก ในปัจจุบันเนี่ยสภาพของประเทศไทยมันติดปัญหาเรื่อง ถ้าพูดไปในความเป็นจริงในเชิงวิชาการก็ขอวิเคราะห์หน่อยนะครับก็เป็น ปัญหาเรื่องความขัดแย้งทางสังคม ทั้ง การขัดแย้งเรื่องประชากรเรื่องแย่งชิงประชากรรวมทั้งเศรษฐกิจก็มีการแบ่งพวกแบ่งกลุ่มนะครับ ว่าพวกใครพวกใครนะครับช่วยกันในกลุ่มของตัวเองทำให้ เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยแทนที่จะฉลุยก็ สะดุด ครับหลายส่วนอันนี้ก็ เรียกว่าเข้าๆนะครับ สงครามเศรษฐกิจภายในประเทศแล้วก็ยังนอกประเทศก็ เจอมาอีกเพราะ ก็โดนมาเหมือนกันก็เช่นว่า สงครามเศรษฐกิจที่มันจากประเทศมหาอำนาจโลกต่างๆก็ ช่วยให้ประเทศไทยเนี่ยไขว้เขวเลิกเขวนะครับไม่รู้ไปทางไหนจะไปทางนี้ก็ ทางนู้นก็เหลตา ทำให้ เศรษฐกิจ ไปไม่ได้ดีเท่าที่จะเป็นอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับ การซื้อการจ้างคือเศรษฐกิจไม่ดีมันก็ เป็นปัญหาหมดแหละครับการซื้อการจ้างการ เรียกว่าการจ้างงานแล้วก็การซื้อของเนี่ยนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมเศรษฐกิจ ที่เราคิดว่ามันจะดีก็ไม่ถึงขั้นว่าดี ดีเท่าที่ควรจะเป็นนะครับอันนี้สรุป ทีนี้ประเด็นการเมืองอันนี้อ่านไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ เสนอข้อมูลนะครับประเด็นการเมืองก็มี เรื่องการบริหารจัดการเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยแหละเพราะว่าปัญหาปัจจุบันมันเรื่องการ คือแม้จะถอยมาจากเผด็จการแต่ก็กฎหมายก็ยังเป็นข้อจำกัด นะครับคนส่วนใหญ่ก็ทำ คือคนส่วนหนึ่งอาจจะส่วนใหญ่หรือไม่ใหญ่แต่ก็พอสมควรนะครับที่มี พลังทางการผลิตแล้วก็ อยู่ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือไม่ได้รับการ สนับสนุนและพัฒนาที่เท่าที่ควรก็ทำให้เกิดรายได้มันลดลงในอีกภาคหนึ่งเพราะฉะนั้นในภาพรวมของประเทศจึง เนี่ยนะครับ ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมเดือนสิงหา 62 ลดลง 4.4% นะครับสะท้อนภาพรวมอุตสาหกรรมยังไม่สามารถฟื้นตัว ประกอบการส่งออกลดลง 9% นั่นก็คือว่า นะครับความมั่นคงทางการเมืองที่จริงอาจจะมีแต่ว่าความขัดแย้งภายในมี ก็ทำให้ เศรษฐกิจบางหลายส่วนสะดุดนะครับก็เป็นมาจากการเมือง ต่อมาก็มาเรื่องศิลปวัฒนธรรมครับเดี๋ยวเราวกลงไปเรื่องอื่นๆไปอีกแต่ว่าก็คือในเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยเราคุยได้หลายเรื่อง วนไปวนมาก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าคนไทยก็เข้าใจอยู่แล้ว เรื่องศิลปวัฒนธรรมนะครับ โดยหลัก การออกข้อสอบในสังคมไทยนะครับ ตอนนี้ ก็จะออกว่างแล้วนะครับเรื่องศิลปวัฒนธรรมถ้าวัฒนธรรมเช่นการไหว้เนี่ยนะครับการไหว้ประเทศไทยเนี่ยสัญลักษณ์หรือเอกลักษณ์หรือศิลปะประจำชาติ ต้องถ้าบอกว่าวัฒนธรรม ก็ต้อง ไหว้นะครับทีนี้ ประเทศอื่นๆก็ยังนิยมการไหว้โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดเนี่ย แต่ละคนก็ ใช้วิธีการไหว้นะครับแทนการ shake hand ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นประเพณีทักทายของไทยนะครับ ไหว้เป็นวัฒนธรรมไหมก็เป็นวัฒนธรรมนะครับเป็นประเพณีไหมก็ เป็นประเพณีก็คือ ถือว่ามันเป็น วัฒนธรรมนะครับดีกว่าเพราะว่า เราใช้การไหว้เป็นคำทักทายของประเทศไทยมานานแล้ว นะครับการแสดงก็คือโขน นะครับจำเอาไว้ ทีนี้ประเพณี ท้องถิ่นนะครับ แต่ว่าอันนี้เล่นทั่วประเทศนะครับมันก็จะคล้ายๆวัฒนธรรม ก็คือสงกรานต์นะครับทั่วประเทศเรื่องสงกรานต์ แขกมาไทยเมานะครับเล่นสงกรานต์ก็เป็นประเพณีทีนี้ เมื่อกี้นี่ประเด็นข้อสอบหลักๆก็นะครับต้องจำผ่านตามาก็ต้อง ตอบให้ได้ว่าการไหว้การประเพณีสงกรานต์โขนเป็น ศิลปะประจำชาติอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้การเมืองการปกครองอันนี้ก็ เรียนรู้ไว้นะครับเพื่อที่จะ นำไปใช้ในการสอบบ้างนะครับเรามีระบบการปกครอง ระบบสมบูรณาธิราชมาตั้งแต่สมัย อยุธยานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยพ่อขุนรามคำแหงก็เป็น นะครับเป็นพ่อแต่ว่าเขาปกครองแบบพ่อปกครองลูกก็ยังไม่ถึงขั้นว่า สถาปนาอะไรมากมั้ง <laughs> ยังไม่นับนะครับ แต่ว่าสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ยเริ่มมาสมัยอยุธยานะครับ มี จนถึง รัชกาลที่5เนี่ยนะครับ แล้วก็ 2475 เราจึงมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นระบบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับภายใต้รัฐธรรมนูญ การเปลี่ยนแปลง 24 มิถุนายน 2475 นะครับ มาสู่การปกครองระบบประชาธิปไตยซึ่ง ก็มีหลายภาคหลายส่วนว่า 2475 มาถึงนี้เนี่ยจะ100 ปีแล้วนะครับ อีกประมาณ10 ปีตอนนี้ก็65 275จะถึง 2575 ใน อีกประมาณ10 ปีนะก็จะ ครบ100 ปีเนี่ยพัฒนาอะไรมาบ้างนะครับ เดินหน้าหรือถอยหลังหรืออะไรเนี่ยนะครับเป็นประเด็นไว้คิดนะครับว่า ในทางพฤตินัยก่อนถึงปัจจุบันประเทศไทยปกครองระบบเผด็จการ ใน 2557 2557 นะครับ ก็ เปลี่ยนมาเป็นรัฐบาล ตามรัฐธรรมนูญซึ่งจริงๆแล้วก็ เมื่อวันที่ 22 เนี่ยการยึดอำนาจนะครับ ก็ คล้ายๆกับว่า ปล่อยรัฐธรรมนูญใหม่ 60 ออกมาเนี่ยยัง ไม่ทราบว่าจะเรียกว่าอะไรดี เรียกว่าประชาธิปไตยแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่อุดมการณ์ประชาธิปไตยในที่หลายๆคนคิดว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะว่า มันมีข้อจำกัดหลายส่วนก็เป็นกระบวนการ ปกครองประเทศนะครับ คนที่มีอำนาจเห็นว่ามีความจำเป็นก็ ทำไปได้นะครับแต่ว่าหนึ่งความยุติธรรมหรือความเป็นธรรม ต้องมี ทีนี้การเมืองนะครับการเมืองประเทศไทยเนี่ยเป็นรัฐเดี่ยว ถือว่าเป็นรัฐเดี่ยวนะครับ มีการปกครองในระบบประชาธิปไตยภายใต้ ราชาธิปไตยก็ คือกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ อันที่เราเข้าใจกันแล้วนะครับก็ พระเจ้าแผ่นดินนะครับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นประมุข ก็เป็นองค์ประมุขนะครับเพราะว่า นายกพระองค์ก็ เรียกว่าแต่งตั้งนะครับเซ็น พระปรมาภิไธยเนี่ย ตั้งจึงจะเป็นได้อะไรเงี้ยนะครับ เป็นหัวเมื่อมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับนายกรัฐมนตรีนายประยุทธ์จันทร์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็มีประธาน เนี่ยอำนาจนิติบัญญัติมีสภาผู้แทนกับวุฒิสภา ฝ่ายตุลาการก็มีประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองสูงสุด ประธานศาลรัฐธรรมนูญครับ เพราะนั้นอำนาจ สามอำนาจเนี่ยคือพระบาทพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยใช้อำนาจแทนประชาชนนะครับคือเป็นตัวแทนของประชาชน คือเป็น เรียกว่าในรัฐธรรมนูญเขียนว่าอย่างนั้นว่าใช้อำนาจ แทนประชาชนในการใช้อำนาจ บริหาร ตุลาการแล้วก็นิติบัญญัตินะครับใน3ส่วนตรงนี้ก็ อย่างที่เห็นเป็นปรากฏการณ์นะครับเรื่อง พระมหากษัตริย์นะครับภายใต้รัฐธรรมนูญอันนี้ก็ เป็นปกติทีนี้สภานิติบัญญัติ รัฐสภาไทยเนี่ยนะครับแบ่งเป็น2สภาคือ สภาผู้แทนกับสภา วุฒิสภา นะครับมี ประธานฝ่ายแล้วก็รวมกันประชุม สภาผู้แทนกับวุฒิสภาประชุมร่วมกันเรียกว่ารัฐสภา โดยประธานสภาผู้แทนราษฎรนายชวนหลีกภัยเนี่ยเป็นประธานรัฐสภา ประธานวุฒิสภาเป็นรองประธานรัฐสภานะครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ตอนนี้เรามีสวทั้งสิ้น250คนนะครับ มาจากการ แต่ว่า เลือกตั้งเนี่ยไม่มีนะครับ ก็ประเด็นที่ว่า ยังไม่สมบูรณ์ประชาธิปไตยไม่สมบูรณ์ก็คล้ายๆว่าเป็นการปฏิรูปการปกครอง ในรอบ ที่เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้จำเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีสสอยู่ทั้งสิ้น500คนนะครับ ทีนี้ฝ่ายบริหารนะครับโดยนายกรัฐมนตรีเป็น หัวหน้าฝ่ายบริหารก็บริหารจัดการบ้านเมือง ตามรัฐธรรมนูญครับ ต้องเสนอนโยบายต่อรัฐสภาแล้วก็ เสนองบประมาณประจำปีนะครับเพื่อที่จะบริหาร ทีนี้ฝ่ายพรรคการเมืองนะครับในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมีพรรคการเมือง อยู่ 85 พรรคนะครับถ้าจะปัจจุบันอาจจะลดเป็น 84 เพราะว่ามันมีบางพรรคยุบไป รวมกับพรรคประชารัฐ ก็ในช่วงที่มีการประมวลผลพอดี นะครับก็จะอยู่ที่45 84นะครับ84 พรรค ก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ รัฐธรรมนูญฉบับ 40 ที่จริงๆก็มาจากทุกนั้นแหละนะครับแต่ว่ามีกับการปรับ กฎหมายพรรคการเมืองใหม่นะครับ ชุดประจำชาติอันนี้ก็เป็นประเพณีนะครับชุดประจำชาติก็คือ ชุด เสื้อพระราชทานนะครับ ชุดเสื้อพระราชทานของ ฝ่ายไทยที่เรียกว่าไทยพระราชทานนิยม ทั้งหญิงและชายอาหารประจำชาติของไทยก็ต้มยำกุ้ง นะครับ ต้นไม้ประจำชาติคือราชพฤกษ์ อันนี้ก็ เป็นส่วนของ ประเพณีหรือสังคมนะครับการเมืองสังคมไทยซึ่ง ประเด็นข้อสอบ นะครับก็ เป็นหลักๆแค่นั้นไม่ลงรายละเอียดลึกเนื่องจาก การตอบกับการเฉลยเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันนะครับว่า บางอย่างลงตัวบางอย่างไม่ลงตัวบางอย่างก็เป็นประเด็นทางการเมืองก็ ไม่ค่อยมีในข้อสอบนะครับเพราะฉะนั้นก็เอา ตัวที่มันยืน ยั่งมั่นคงแล้วค่อยเตรียมมาอย่างที่สรุปไปนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสรุปในคลิปที่3สำหรับผู้ที่จะสอบ วิชาความรู้ความสามารถทั่วไปและก็เหตุการณ์ปัจจุบันนะครับของโลกทั้งข้าราชการพลเรือนและข้าราชการครู โดยเฉพาะกลุ่มที่จะสอบ กรณีพิเศษนะครับ ที่จะสอบใน กลางเดือนหน้านี้นะครับเพราะนั้นก็เป็น ข้อมูลสำคัญที่เอาไว้ให้พวกเรา ได้ รับฟังแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะคุยเพียงเท่านี้นะครับมีปัญหามีข้อสงสัยอะไรติดต่อมาที่ 093 167 1520 หรือดูที่ YouTube นะครับหรือ ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ของ ชุมชน วิชาการสากลก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ